เคยลองคิดกันเล่นๆไหมครับว่า1ใน3ของชีวิตเราเนี่ยหมดไปกับการนอนบนเตียง แต่ก็น่าแปลกนะฮะที่เรื่องที่ดูเหมือนจะง่ายที่สุดเรื่องหนึ่งกลับกลายเป็นปัญหาใหญ่ของใครหลายๆคน มาเริ่มกันที่ตัวเลขที่แบบว้าวมากเลยนะฮะ มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเขาบอกว่าแค่มีพฤติกรรมการนอนที่ดีเนี่ยผู้ชายสามารถมีอายุยืนยาวขึ้นได้ถึงเกือบ 5 ปีเลยทีเดียวครับ ส่วนสำหรับผู้หญิงก็ไม่น้อยหน้ากันเลยครับ เพิ่มขึ้นมาเกือบ 2 ปีครึ่ง นี่มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆนะ แต่มันคือการยืดชีวิตออกไปได้แบบเห็นผลชัดๆเลย เอ๊ะ แล้วมันเป็นไปได้ยังไงกัน แล้วไอ้คำว่านอนหลับดีที่ว่าเนี่ย มันหมายความว่าอะไรกันแน่ เอาละครับ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่า จริง ๆ แล้วการนอนไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือย แต่เป็นกุญแจดอกสำคัญที่นำไปสู่สุขภาพที่ดีได้เลย แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะฮะเราลองมาดูกันก่อนดีกว่าว่า ถ้าเรานอนไม่ดีเนี่ย มันมีต้นทุนที่ต้องจ่ายสูงขนาดไหน แล้วผมบอกเลยว่ามันน่ากลัวกว่าที่เราคิดกันไว้เยอะเลยครับ แล้วปัญหานี้มันก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะฮะ ลองดูข้อมูลจากบ้านเราเองก็ได้ครับ มีงานวิจัยในกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยของไทยนี่แหละ พบว่า โอ้โห กว่า 80%เลยนะ